สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะพาทุกคนเนี่ยมารู้จักกับเรื่องราวของ Eye of Wakanda กันมากขึ้นดีกว่านะครับ Eye of Wakanda เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวซีรีส์ของ Marvel นะครับผมที่จะเป็นซีรีส์พิเศษมีความยาว สี่ ตอน เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ของ Wakanda นั่นเอง ตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมถึงฟังดูแล้วอ่ะเฮ้ยเราอาจจะรู้สึกว่าพอเป็นการเล่าเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยมันอาจจะเหมือนกับเรื่องราวของ Miss Marvel หรือเปล่า ที่อารมณ์ดูไปเนี่ยเหมือนกับดูสารคดีเลย บางคนอาจจะไม่ได้ชอบแนวนั้นเท่าไหร่ เพราะมันอาจจะดูเด็กเกิน แล้วก็ดูสารคดีเกิน แต่จริงๆแล้วเนี่ย Eye of Wakanda จะไม่ได้ออกมาเป็นแบบนั้นนะครับ โดยจะเป็นแอนิเมชันสี่ ตอนนะครับผม แล้วก็จะพูดถึงช่วงเวลาที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองครับ ก็คือพูดง่ายๆ ตอนนึงเนี่ยเล่าถึงประวัติเรื่องนึง อีกตอนเล่าถึงเรื่องนึง โดยเราจะได้เห็น Black Panther จากยุคสมัยต่างๆนะครับ แล้วก็ได้เห็นถึงเรื่องราวว่าพวกเขาเนี่ยพัฒนาเทคโนโลยีอะไรต่างๆ มาได้ยังไงกัน รวมไปถึงพวกเขาเนี่ยออกไปโลกภายนอกมาตอนไหนบ้างนะครับ ผมก็จะเป็นเรื่องราวของหน่วย War Dog มาด้วยนะครับ โดยหน่วย War Dog หรือว่าหน่วยหมาสงครามนี้เนี่ยเป็นหน่วยสายลับพิเศษที่จะมีหน้าที่ในการปกป้องวากันดาแล้วก็ซ่อนความลับของวากันดาไว้ไม่ให้โลกภายนอกได้รู้นั่นเอง เราจะได้เห็นว่าในการที่จะรักษาความลับนี้เอาไว้เนี่ยวากันดาจะต้องเสียอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็มีข่าวรายงานเพิ่มเติมมาอีกด้วยว่าในซีรีส์เรื่องนี้เองอ่ะเราจะได้เห็น Iron Fist หมัดมังกรเหล็กเนี่ยนะครับผมมาปะทะกับ Black Panther ด้วยนั่นเอง แต่จะไม่ใช่เป็นเรื่องราวในปัจจุบันนะ จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตนั่นเองนะครับผมโดยรวมแล้วเนี่ยฟังกันดูแล้วอ่ะผมก็คิดว่าอารมณ์มันเนี่ยก็คง feel feel แบบ What If นั่นแหละ ก็คือเป็นแอนิเมชันที่ออกมามีฉากต่อสู้อะไรสนุกเร้าใจ แต่ถามว่ามันจะถึงขั้นน่าดูเท่ากับซีรีส์ที่เป็น Live Action เป็นคนมาแสดงเลยไหมอ่ะก็อาจจะไม่ แล้วอันเนี้ยด้วยความที่ว่ามันสั้นเนาะอาจจะเป็นเหมือนแบบการดูเพิ่มเติมเป็น Easter egg ที่เราจะได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับวากันดามากขึ้นนั่นเองนะครับผม เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยแอนิเมชันน่ะมันก็ไม่ได้ทำออกมาดีสู้ Live Action ได้อยู่ดีนะครับผมผมรู้สึกว่าแอนิเมชันของ Marvel เองอ่ะคือมันแบบมันก็เหมือนตั้งใจทำอะนะ แต่ด้วยอาจจะงบประมาณอะไรต่างๆนี่แหละ มันก็ไม่ได้ดูสุดเท่าไหร่นะครับผม ก็คือทำออกมาเนี่ยมีเป้าหมายที่จะเล่าเรื่องราวต่างๆออกมานั่นเอง อันนี้ในมุมมองของผมเองแล้วกัน โดยรวมแล้วเนี่ยจากข้อมูลนะตอนนี้ก็ถามว่าดูไหมก็คงดูแน่นอนแหละ ความน่าดูเนี่ยอาจจะอยู่ที่ราวๆ เจ็ดจุดห้า เต็มสิบนะครับผม คือผมรู้สึกว่าหลังๆเรื่องราวของวากันดาเนี่ยมันก็ดูไม่ได้เป็นส่วนสำคัญอะไรเท่าไหร่ใน Marvel แล้ว จุดพีคของวากันดาเนี่ยน่าจะอยู่ใน Infinity War ซะมากกว่า เพราะว่ามาใน Black Panther ภาค สอง เองเนี่ยก็พูดตรงๆว่าน้ำหนักของความวากันดา น้ำหนักของเรื่อง Black Panther เนี่ยก็หายไปเยอะจากการที่ขาดตัวของ Chadwick Boseman ที่รับบทเป็นทีชาร่าไป รู้สึกว่าตัวของชูรี่มาแทนเนี่ยมันก็พอแทนได้อยู่ แต่แค่พอแทนได้ไม่ใช่ยอดเยี่ยมครับ ก็คือพอให้เนื้อเรื่องมันดำเนินต่อไปได้ แต่ตอนนี้จุดที่น่าสนใจใน Marvel มันกลับไปที่ Multiverse มากกว่า ไปที่เรื่องราวของ Fantastic Four ไปที่เรื่องราวของ Doctor Doom ก็เลยรู้สึกว่าความน่าสนใจของวากันดาเนี่ยมันเลยโดนลดลงไปนะครับ ก็ต้องรอดูกันแหละว่าในซีรีส์วากันดานี้เนี่ย Eye of Wakanda ที่จะเล่าถึงประวัติศาสตร์ของวากันดาอันนี้ มันจะดึงความน่าดูของวากันดากลับมาได้มากน้อยขนาดไหน และรวมไปถึงเรื่องราวของกัปตันภาคสี่และ Thunderbolt ที่จะมีการเอาเรื่องของ Adamantium มาด้วย เมื่อมี Adamantium มาแล้วเนี่ยนะครับผมก็เท่ากับว่าวากันดาเนี่ยก็จะยิ่งอ่อนแอลงไปอีก เพราะว่าพวกคนอื่นๆบนโลกใบนี้พวกคนจากภายนอกอ่ะมีแร่ที่แข็งแกร่งเหมือนกับไวเบเนียมแล้ว และอาจจะแข็งแกร่งกว่าไวเบเนียมเลยด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่เรื่องที่จะปลุกกระแสวากันดามาได้อะผมมองว่า สาม เรื่องนี้แหละ ไม่ว่าจะเป็น Eye of Wakanda เอง หรือว่าจะเป็นกัปตันภาคสี่ และรวมไปถึง Thunderbolt นะครับ ท่านผู้ชมมองว่าอนาคตของวากันดาจะเป็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างนี่เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า ถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้ว บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ